อ่านหนังสืออ่านหนังสือปะ นี่ตอบ เดี๋ยวเรานั่งนี่ก็ได้เออเธอนั่งเลย ขอบคุณมาก พรุ่งนี้จะสอบแล้ว มาตราอะไรนะ1718โอ้ย พรุ่งนี้จะสอบแล้วเธอ อ่านหนังสือไปถึงไหนแล้ว
ก็ น่าจะเหมือนกันแหละ แกจำเนื้อหากับมาตราที่จะสอบได้ยัง
เอาจริงปะ จำแทบไม่ได้เธอ มันไม่เข้าหัวเราเลยอะเราจำยังไงเราก็จำไม่ได้เธอ ยากมากมาตราเนี้ย แต่เราว่าเราก็ต้องทำได้แหละเธอ เครียดมาก แต่เราก็ต้องสู้ไปด้วยกัน
สวัสดีจ้า
ว่าไงเธอ
ทำไมทำหน้าเคร่งเครียดกันจังอ่ะเป็นอะไรหรอ
พรุ่งนี้สอบแล้วยังจำไม่ได้เลยเธอ
โอ๊ยไม่ต้องคิดมากฉันมีวิธีแก้
ยังไงเรา
ถ้าเกิดพวกเธอทำตามเรานะแน่นอนว่าได้ A แน่ๆทุกวิชาเลย
จริงปะ
จริง
โอเค มีกำลังใจ มี passion มี passion
ก่อนจะรู้วิธีแก้ปัญหา เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า การที่เราเครียดหรือวิตกกังวลมากเกินไป จะส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้าง ความเครียดเป็นภาวะของความรู้สึก ความคิด หรืออารมณ์ที่เกิดจากการบีบคั้นกดดัน เมื่อมีภาวะความเครียดสะสมเป็นเวลานาน ภาวะความเครียดอาจกลายเป็นภาวะซึมเศร้า หรือทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะ และทำให้เกิดโรคนอนไม่หลับ ความเครียดทำให้ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนหลาย ๆ ชนิด ซึ่งมีผลกระทบต่อการนอนหลับ อีกทั้งยังมีโรคไมเกรนและโรคกรดไหลย้อนอีกด้วย
เรามาดูวิธีแก้ปัญหากันดีกว่าค่ะ 1. การเล่าสู่กันฟัง เพราะบางครั้งเราแค่ต้องการคนที่เข้าใจ 2. ดูหนังหรือซีรีส์ที่สนุก 3. หามุมสงบ ฟังเพลงเพราะๆ 4. มองโลกในแง่ดี
การนำมาประยุกต์ใช้ 1. ฟังเพลงเพื่อทำให้ผ่อนคลายจากการทำงาน การอ่านหนังสือ 2. ดูหนังดูซีรีส์เพื่อจะได้รับแรงบันดาลใจจากหนัง เยียวยาจิตใจ สร้างเสียงหัวเราะได้ สิ่งสุดท้าย การแบ่งเวลาไปปาร์ตี้ เพื่อทำให้เราได้ผ่อนคลาย ได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ
เบื้องหลัง